ขอแสดงความยินดีกับ วีนาปวีนาซิงห์ ที่สามารถคว้าตำแหน่งรองอันดับ1 Miss Universe 2025 มาครองได้สำเร็จ แม้จะไม่ได้มงกุฎใหญ่ แต่เธอก็ได้ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยได้อย่างสมศักดิ์ศรี จนครองใจแฟนๆนางงามทั่วประเทศ ก่อนจะเข้าสู่เส้นทางนางงามที่เธอยึดมั่นมาตลอด เส้นทางสู่ความสำเร็จที่รอคอย เส้นทางจักรวาลของวีนาไม่เคยง่าย เธอสู้ไม่ถอย และกลับมาประกวดเวที Miss Universe Thailand ถึง 4 ครั้ง ตลอดระยะเวลากว่า 8 ปี ตั้งแต่ปี 2561 2563 2566 จนกระทั่งในปี 2568 เธอก็สามารถคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand 2025 มาครองได้สำเร็จสมความตั้งใจ วีนาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความรักและความจริงใจต่อสิ่งที่ต้องการ คือแรงผลักดันให้เธอก้าวข้ามทุกดราม่าและทุกอุปสรรค จนกลายเป็นหนึ่งในตำนานนางงามนักสู้ของไทย ผู้ที่เลือกจะประกวดเวทีที่รักเพียงเวทีเดียว และทำตามคำมั่นที่ว่าจะกลับมาจนกว่าจะมงได้อย่างน่าชื่นชม